สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันนะครับเนาะ ก็วันนี้แอดก็มาตามคลิปคุณยายนะครับ ความฝันคุณยาย ก็เป็นคนหนึ่งที่ ยังทิ้งไม่ได้เนาะ ถึงแม้ว่าบางครั้งฝัน มีคนเขาจับประเด็นเนาะ เขาว่าฝันคุณยายถ้าฝันแบบทุกวันถ้าพิสดารมากนี่แบบ คือมันน่าออกมากแต่บางทีมันไม่ออกนะครับ แต่กลับไปออกฝันง่ายๆนะครับฝันที่ ฝันที่ไม่ต้องแบบ พิสดารมากอะไรมากนะครับ เหมือนจับกบในหลุมอะไรเงี้ยเนาะ ก็แค่นั้นเองนะครับฝันแบบธรรมดาธรรมดาจะออกเนาะ ก็ อ่ะยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับเพื่อน เอฟ ซี นะครับ เอ่อแล้วก็คณะผ้าป่านะครับมีผ้าป่าแอดก็ลืมแจ้งนะครับเนาะ ก็อนุโมทนาบุญนะครับแล้วก็ ฝากผลงานเพลงเช่นเคยนะครับไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ มีโอกาสก็เข้าไปฟังนะครับ คือเพลงแอดส่วนใหญ่จะเป็น คล้ายๆเพลงกวีนะครับฟังยากแต่ว่า ความหมายดีนะครับมีความคมคายในภาษานะครับ คือกวีเขาจะไม่ค่อยพูดตรงๆเนาะ เช่นฝนตกใส่ตานี่แปลว่าร้องไห้นะครับ หรือว่าฟืนฟืนยังเปียกอยู่เลยนี่นี่แปลว่าร้องไห้นะครับ เขาจะไม่พูดตรงๆนะครับก็ทำให้ คือต้องตั้งใจฟังนะครับ <laughs> มันเป็นชั้นเชิงของภาษานะครับซึ่ง เพลงอย่างนี้จะไม่ค่อยดังนะครับเพราะว่า เขาชอบเพลงแบบฟังแล้วง่ายๆเข้าใจเลยนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มฝัน ฝันฝันแรกคุณยายกันก่อนเนาะ เมื่อคืนก็เขา เอ่องวดนี้ต้องบอกว่าคุณยาย คุณยายฝันเหมือนว่าเขาพยายามจะบอกแต่ว่า คือไม่ได้ยินนะครับแกจะไม่ได้ยินรับสารสื่อสารไม่ได้แกบอกนะครับ เข้าเข้ามาไม่ถึงนะครับ <coughs> ฝันแรกนะครับเอ่อฝันนี้ เอ่อเอาฝันเมื่อคืนแล้วกันนะครับแอดขออนุญาตเอาเมื่อคืนนะครับ คืนวันพระนะครับ ก็เมื่อคืนก็มีคุณยายฝันว่าอยู่ตัวเองอยู่ในบ้านนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงตะโกนอยู่หน้าบ้านนะครับหน้าบ้านตรง นี่แหละครับข้างๆรถ พอแกออกมานะครับ ก็ ก็เห็นคุณยาย คุณยายคนหนึ่งนะครับผอมๆ ใส่เสื้อลูกไม้สีขาวนะครับเสื้อคอกระเช้าเนาะ ก็มายืนอยู่หน้าบ้านแล้วก็ตะโกนบอกว่างวดนี้ งวดนี้มาตะโกนเนาะเหมือนคุณยายมีความรู้สึกว่า เหมือนเขาจะเข้าเข้าไปในบ้านไม่ได้นะครับงวดนี้ ก็ ยืนอยู่หน้าบ้านแล้วก็ตะโกนว่า ตะโกนบอกเลขเลยนะครับงวดนี้ บอกให้ไปซื้อเลขนี้เลขนี้จะมานะครับ แกก็บอกเลยนะครับสามตัวนะครับ คือเลขแปดหกสี่นะครับ อันนี้คือฝันเมื่อคืนเลยนะครับล่าสุดเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ แกบอกฝันสั้นๆนะครับ ส่วนอีกฝันหนึ่งนะครับน่าจะเป็นฝันที่ย้ำย้ำบ่อยที่สุดนะครับ ก็คือ คืนแรกแกฝันว่า มีคนนะครับไม่ใส่เสื้อนุ่งแต่แบบ จูงกระเบนนะครับเนาะเหมือนคนโบราณนั่นแหละครับ ก็เขาพยายามจะก่อไฟนะครับ ก่อไฟหลังรถคันหนึ่งนะครับรถยนต์คันหนึ่ง เออ แล้วทีนี้ เขาบอกว่าเขาจะลนนะลนเหมือนจะ คุณยายบอกลักษณะการก่อไฟของเขาเหมือนจะ เหมือนคนจะ เขาเรียกอะไรย่างหมูย่างอะไรเงี้ยนะครับ จะลนเอามาลนไฟลนอะไรแต่ไปลนตรงทะเบียนรถยนต์คันหนึ่งนะครับ แล้วคุณยายก็บอกเอ้าทำไมไปทำกันอย่างนั้นล่ะ แกบอกว่าจะเอาลนป้ายทะเบียนนะครับเอาไฟไปลน และมีมีอีกกลุ่มคนหนึ่งเขาบอกไม่ต้องเอาลนหรอกเอา คล้ายๆไอ้ สากสากโบราณมันจะเป็นสากไม้ยาวๆเนาะ เขาก็เอาสากนี้ไปจี้ไฟจี้ไฟเสร็จเขาก็ไปทิ่มตรงทะเบียนนะครับ ลักษณะคือเอาสากอันใหญ่ๆที่เขาตำข้าวเมื่อก่อนเนาะ เออสากไม้เอาไปทิ่มตรงทะเบียนรถคันนั้นเลยนะครับ ทะเบียนรถก็ แปดสี่ห้าศูนย์นะครับทะเบียนรถคันนี้นะครับ แล้วคุณยายก็พยายามว่า แกพยายามเสี่ยงเลขนะว่าตัวไหนจะมานะครับ ก็ ก็จะฝันเกี่ยวกับเรื่องเลขนี้แหละครับก็จะมีคนเหมือนแบบ แกแกบอกว่าเหมือนนางจีนนะครับเหมือนนางจีนเหมือนคนมีวิทยายุทธอะไรสักอย่างนี่แหละ เขาก็มามาแล้วเขา เขาเอามือนะครับนิ้วห้านิ้วแล้วเหมือนไปไปไปลูบลูบดินลูบดินเป็นรูปวงกลมเนาะ รูปดินเป็นรูปวงกลมวงกลมวงกลม รูปดินเสร็จปั๊บ เขาก็เอามือนิ้วห้านิ้วเนี่ยเหมือนรูปวนวนเป็นรูปวงกลมศูนย์เลขศูนย์น่ะแล้วเขาก็เอามือนี่ตีตรงเลขศูนย์ เพราะ แล้วปิดไว้อะแล้วเราไปให้คุณยายดูนะ คุณยายแกก็ไปดูไปดูไปดู อืม ไอ้เลขวงกลมนั้นมันก็เหมือนมีเลขห้ามาทับไว้ แต่มือที่เขาใช้มันเป็นห้านิ้วเนาะ เหมือนนิ้วอะนิ้วห้านิ้วที่เอาไปตีเลขศูนย์ไว้นะครับ ก็ อันนี้ก็คือเลขที่ น่าจะฝันย้ำบ่อยที่สุดเนาะ ก็ลองดูนะครับเพื่อน เอฟ ซี ครับงวดนี้ก็ถือว่าคลิปน้อยมากนะครับ ก็ ฝันไม่ค่อยโดดเด่นด้วยนะครับและแอดก็อยากจะซุ่มดูตัวเลขว่า งวดนี้จะมีฝันไหนมันมันมันดูน่าจะ มันจะใช่จะใกล้เคียงนะครับ เพราะพรุ่งนี้ก็เรียกว่าต้องวิเคราะห์กัน หนักพอสมควรเนาะ เอาละครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับ เราก็มาลุ้นกันต่อนะครับว่า แต่จริงๆมีในในดีๆนะครับแอดยังพูดไม่ได้เนาะ ก็เดี๋ยวพูดไปมันจะทำให้ เอาเป็นว่า ลองลองเก็บไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ อ่ะวันนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ